ห้าข้อยกเว้นของประกันชั้นหนึ่งที่คุณอาจยังไม่รู้ จะมีข้อไหนกันบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ข้อแรกนะคะ ประกันชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครอง กรณีที่เรายังไม่ได้ทำใบขับขี่ค่ะ ข้อสอง ประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครอง กรณีที่เรานำรถไปลากจูงจนเกิดความเสียหาย ถ้าเกิดอุบัติเหตุกลางทางแล้วเจ้าของรถไปเรียกรถลากจูงด้วยตัวเอง ถ้าเกิดกรณีความเสียหายกับตัวรถแบบนี้ประกันไม่คุ้มครองนะคะ และไม่จ่ายค่าเสียหายให้เลยค่ะ หรือแม้แต่กรณีที่เรานำรถของเราไปลากจูง หรือว่ารถยนต์ตามท้องถนนด้วยเช่นกันค่ะ ข้อสาม ประกันภัยชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครอง ถ้าคุณเอารถไปใช้นอกอาณาเขตประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งค่ะ จะไม่คุ้มครองถ้ารถของเราเกิดอุบัติเหตุนอกอาณาเขตของประเทศไทยค่ะ ข้อที่สี่ ประกันชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครองในกรณีที่เมาแล้วขับ หากขับขี่จนเกิดอุบัติเหตุแล้วตรวจพบว่าผู้ขับขี่มีแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัม บริษัทประกันจะไม่จ่ายค่าเสียหายให้กับผู้เอาประกัน แต่จะจ่ายให้กับคู่กรณี หลังจากนั้นผู้เอาประกันจะต้องจ่ายเงินส่วนนี้คืนให้กับประกันในภายหลังด้วยค่ะ ข้อห้า ข้อสุดท้าย ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครองถ้านำรถยนต์ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ค่ะ การนำรถยนต์ไปใช้เพื่อการพาณิชย์ หรือนำรถยนต์ไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ขนยา ขนสิ่งเสพติด ขนสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือนำไปใช้แข่งรถ หรือผู้ทำประกันละเมิดเงื่อนไขของกรมธรรม์แบบนี้ไม่คุ้มครองแน่นอนค่ะ ใครอยากได้ประกันชั้นหนึ่งซื้อตรงถูกชัวร์ไม่ผ่านตัวแทน คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย